สบายดีเมือนี้น้องกาซิมาแนะนำตนเองเนาะเพราะว่าจะเปิดช่อง youtube เป็นของตนเองในเมืองนี้เนาะซึ่งช่อง youtube ของน้องมิเซวาลาสไตล์และน้องมิเซวานางสาววาันาพรน์สุวรรณศรีสิรินวาลาและตอนนี้เนาะกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลายัยมหาจุลาลงกรณราชวิทยาลายัยยู่ประเทศไทยเนาะซึ่งเอิญง่ายๆว่า เป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้มาศึกษาหําเฮียนอยู่ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะเพื่อได้พัฒนาความหูของเจ้าของได้เรียนหูอ่ารักสูตรใหม่ๆจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองเนาะอ่าน้องเองเป็นคนบ้านเสียเปลี่ยนเมืองปักสองแขงจําปัสซักอ่าอยู่ซึ่งเป็นภาคใต้ชุดของประเทศลาวเลยเนาะอืมงคณะที่น้อง ท้าเฮียนั่นก็คือคณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษซึ่งยุมหารอะไรของร้องเฮียนั่นก็จะมีหาคณะด้วยกัน 1. ก็คือคณะมนุษย์สก็คือคณะคลุศาสตร์ษษสก็คือคณะพุทธและสคือคณะสังคมหก็คือคอณะ BISC ก็คือคณะ BISC ก็จะมีแบบหลายๆประเทศเขาเฮียนด้วยกัน ซาษิมีไทยเล่าพมา่บาบังกลาเทศหลายๆประเทศเนอถงถ่อ่าเข้าเรียนในนั้นอ่าซึ่งในมหาวิทยาลัายที่น้องศึกษา,าเาเรียนอยู่นั้นก็เป็นมหาลัายสงเนะซึ่งมีหลายๆประเทศเขามาเขียนรวมกันซึ่งคาราวตรหรือว่าคนธรรมดาแบบเขาก็สามารถศึกษาทขาเรียนได้เพราะว่าเขามีการ เปิาาดให้คารวะเขามาเฮียนในมหาไรสงได้เจิงก็เป็นการดีที่เฮต้ายเฮ้าแบบเป็นคา,าวรวะทำมาเป็นคนธรรมานิสา,ารถเขาถึงรักพุทธศาสนาได้จากที่แบบว่าเฮ้าบอกเขาใจยังเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติว่ารักพุทธศาสนาเฮาก็สามารถทำเฮียนและเข้าใจได้เจิงผู้สึกว่าแบบว่าการที่คนเล่าได้มาเฮียนอยู่ไทย คุณสวาคนไทยเนี่ยเขาเป็นกันเองแบบที่แบบนาฮ้าแข้งนะเออก็คือแบบจากที่แบบเข้ามาเล็กๆนองเอกกับภาษาไทยกับว่าท่านใดลนะเนาะมูคนไทยเขาก็สวยเรือสวยเรือแบบสวยบอกสวยกาวว่าเฮาเออว่าภาษาไทยควรเขียนแบบไหนนะหน้ามาให้เฮาไปศึกษาทำเพี้ยนเติมว่าเออภาษาไทยเขาสะกดหรือว่าเขียนแนวไหนอืมนองเป็นคนลวแต่ว่า รู้สึกว่าภาษาไทยมีก็รคลา,ายกับภาษาเล่าคือกันมันมีความคลายกันแต่ว่าแต่มันก็มีความยากก็คือภาษาไทยมันจะแบบมีกลันไม่สะกดกลันซึ่งคนล่าเองก็บ่สามารถเข้าใจได้ว่าคำใดมันควเติมกลันภาษาเล่ามีกลันอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันใส่เล็กน้อยเท่านั้นเนาะความว่าเป็นคนเลาามาเฮียนไทยนี่มีความง่ายแนวใด หนึ่งภาษาใกลเคียงกันสองสองสามารถสื่อสารกับคนไทยได้เพราะว่าภาษามันก็้ใกล้ใกล้เคียงกันซึ่งเป็นการง่ายเพราะว่าตอนยังน้อยนี่นองเองกับแบบมักเบิงหนังไทยละครยังลาย่างเบิงแต่สองไทยทางนั้นเลยเล่าบ้านนองเกือบเบิร์ดเลยแบบเข้าเบิงแต่สองไทยเพราะแบบแบบว่าเกือบเบิร์ดเลยเบิงแต่หนังไทยขาวไทยทางนั้นเลย ราะว่าสิติดตามย้งกะเบิ่งแต่ไทยเท่านั้นเนาะก,ก็เลยเฮตุทรัพ์ภาษานันแต่น้อยก็เลยให้เฮตุให้คนเล่ามีความเข้าใจภาษาไทยดีใดดีสังคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ของน้องกัได้จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามน้องเด้อเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปส่วนน้องเองก็สิพายยา้ามสร้างคลิป ที่มีประโยชน์มีสาระอ่าเป็นความพูดดีๆหรือว่าแบบสไตล์ของล่าเลยนะถ้าทุกคนอยากแนะนำเติมเรื่องอย่างเกี่ยวกับการปรับคลิปของน้องหรือว่าการหวังของน้องก็สามารถคอมเมนต์ใดได้ดเพื่อบอกว่าเออจุดนี้นะ้องยังบกพองตรงพัฒนาเติมตรงพัฒนาลายยางเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่น้องเริ่มเหตุ คลิปนี้กับอับุมียังไรก็บแบบออมาแนะนำตัวเองซื้อๆก่อนแล้วคอยส้างผลงานต่อๆๆๆสิน้องสิพยายามส้างคลิปต่อๆไปโดยขอบใจสบายดีบ๊ายบาย